ได้กับดักมาใหม่ ได้มาสิบหลัง ตั้งมาใหม่ เดี๋ยว ไปเบิ่งกัน สิบหลังสิได้จักโต ไปไปลุ้นกัน ใส่สิบหลัง มื้อนี้ เหยื่อก็จะเป็น ทำสูตรหมัก กับ มัน โอเค ไปไปลุ้นกัน ไปครับ นี่ประมาณสองทุ่มกว่า เดี๋ยวพาออกไปยำ กับ ใส่ มีอยู่สิบหลังใส่ไว้ทั้งหมดอ่า เจ็ดหลัง เออเจ็ดหลัง ครับไป ไปลุ้นกัน ว่า สิได้บ่ได้ พอดีซื้อกลับมาใหม่แล้วก็ ลองเหยื่อใหม่นำ นะครับเป็นเหยื่ออ่อย เหยื่ออ่อยใหม่ นะไปลุ้นกันครับว่าจะหมานบ่ไปครับ หลังแรกอยู่ข้างทางเลย เป็นทอขามทอมา มันมากิน มัน นี่ มันกินมัน ว่า ยังอยู่ดีว่ามันขึ้นมากินมัน ยังปกติดี ไปลุ้นกันต่อ ไปครับ ใส่อยู่ใกล้ๆกัน อยู่ตรงนี้มีสองหลัง ใส่มันเด้อ ที่จะข้างก็จะเขา สองหลังครับ มีสองหลัง จะเป็นยังไง ยังปกติดีครับ นี่ก็ยังปกติดี ไป ยังเหลืออยู่ ขี่รถใส่ขี่รถยามเลย นี้หลังหนึ่งแล้วก็ เป็นยังไง ยังปกติ ยังปกติดี ไปต่อ เหลืออยู่สามหลังเลย หลังนั้นอยู่ไกลเติบพุ่นละ อยู่ก็เลาะทาง ค่ำกลางคืนเป็นยังไงบ้าง ใส่รถ มีไฟ เอ้า อันนี้มากินก่อน ท้องขาว ท้องขาวมางัดก่อนแล้ว โอเค นี่ ท้องขาว ตะเว็นเลยเหรอ โอเค เสียงหนู เสียงหนูแล่น ลองไงบ้าง ทั้งสองหลังอยู่นี่ อันนี้บ่ติด อันนี้ท้องขาว ไปเปลี่ยนจุด หกหลัง ได้ท้องขาวมาตัวหนึ่ง ไปดูหลังสุดท้าย ว่าจะเป็นจั่งใด ไป ไปลุ้นกันครับ เข้าไม้ละ เบิ่งไว้มัน นี่ ใส่ไปถืกไว้แล้ว แต่ว่ามันเหมือนมันยังมีอยู่ ใส่ไว้หลังเดียวอยู่นี่นะ เอ้า กับเสีย เห็นแต่ฮอย กับเสีย อยู่นี่ เอา โอ้โห ท้องขาว ท้องขาวครับ นี่เข้าหางเลยครับ อู้ กำลังท้องวะนี่ เข้าหางเลยนี่ อืม อีกหนึ่งแต้ม เฉย ไปครับ ไปยามกันช่วงเช้า มื้อคืนได้ไอ้หำสามโต มื้อนี้ไปลุ้นกันครับ หลังแรกข้างทาง เอาไปกินละบู อยู่นี่นะ เป็นยังไงบ้าง ฮะ เอา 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 บ่เหลือ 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 อือหือ ลูกหนู เข้าขา เข้าขาเลย นี่บ่กัดเสือก ติดขาครับ นี่ ถ้ามันมากินอยู่เรื่อย นี่ครับ อืม หลังแรก หลังแรกก็เรียบร้อยครับ ติดขาครับ โอเคนะ เดี๋ยว อืม แรกมาแล้ว <laughs> ติดขา ไหว <laughs> มาหลังแรกครับ อืม ไปครับ มันหมาน <laughs> นะครับ อีกสองหลังอยู่ตรงนี้ ก็อยู่นี่ นี่เคยได้ไปแล้วเนี่ย เคยได้ไปแล้วตัวหนึ่ง แบบนี้ บ่เข้า บ่เข้าครับ มีแต่หนูน้อยมากิน บ่เข้า อืม รอบนั้นถ้าได้อยู่นี่ <laughs> โอเค ไป ลุ้นกันต่อ ใจ ตรงนี้หลังหนึ่ง หนึ่งหลัง หนึ่งหลัง เอาหาย กับหาย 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 พี่ไหน กับหาย กับหายครับ พี่ไหน รุ่น รุ่น ดึงมายังยาก รุ่น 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 โอ้โห อีโพ เต็มเต็มเลย อีด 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 อื้อหือ ใหญ่ๆครับ อื้อหือ หมดขึ้นเลย อืม อื้อหือ อืม ปะลันของเลยวะ เต็มเต็มก้านคอครับ อ๋อ มันเฉย มันเฉย ได้มาสองแล้ว หนูใหญ่เอาเก่า อีกสองหลังอยู่ตรงนี้ อี ยังใหญ่เลย รวมแล้วสี่ ใส่มาแล้วสอง ไป นี่อีกสองหลัง แม่นบ่แม่น ไปครับ อีกสองหลัง สี่หลังได้สองโต โอ้ ปกติดี บ่มีหยัง มีแต่หมด หมดขึ้น หนูน้อยหรือจะได้วะเนี่ย บ้านนี้ท้องขาว อ่าหลังที่เจ็ด หลังที่เจ็ดด้วยเอ้า มันไม่เสร็จ กับหล่น ตรงนี้ใส่ไว้หนึ่งหลัง เมื่อคืน ติดไอ้หำ ติด ติดหำ เบิ่งหมกมันขวด ใหม่อยู่เลย จักหนูจัก หนูใหญ่จักอะหำแต่ว่าหนูใหญ่ล่ะ ยังปกติ ยังปกติดี มีแต่หำบ่ เหลืออีก สองหลังอ่ะ เพราะว่า เมื่อคืนนี่ไปใส่ไว้ อีกสองหลัง ตอนแรกใส่เจ็ดหลัง อันนี้ก็ไปใส่เพิ่มอีกสอง ก็เป็นเก้าหลัง ตอนนี้เจ็ดหลังไล่มาแล้วสอง ตู้ ไป ลุ้นกันต่อ เหลืออีกสองหลัง ทาง ออกมา หงายท้องปังงางครับ ไอ้หำอีกแล้วครับท่าน ไอ้เหือ ดงไอ้หำครับ หงายท้องปังงางครับ ดงหำ หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ หลังนี้ ไม่มีปัญหาครับยังอยู่ดี